สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พบกับผม EA LONEWOLFGAMER กับเกม Dead Space หนึ่ง Chapter ที่ สิบเอ็ด แล้ว โอ้ yeah โอเคงั้นเรามาดูกันเลย ของ store โอเค ต่อจากภาคที่แล้ว เงินกูไม่มี งั้นก็ออก อย่าอยู่เหอะ เพราะโน้ตก็ศูนย์ไม่มีอะไรเฮียอะไรเลย โอเค งั้นไปลุยต่อเลย อีเฮียแม่ง กูตกใจหมด เฮียแม่ง เปิดมาอยู่ต่อหน้ากู กูนี่ตกใจหมดเลย มีนะกูไม่เอ่ยมีนะ ไม่มีกูไปต่อละ ไม่มีอะไรกู โอเค เลือด เลือดเต็มครับ เงินเจ็ดพันที่เหลือผมเอามาใช้ซื้อซื้อเลือด เพราะคราวที่แล้วนี้ผมลืม save ผมก็เลยว่าจะมา save ที่นี่แหละ ผมก็เลยเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลย พอคิดไปคิดมา พอคิดไปคิดมาก็ เอาเป็นว่า หาที่ save เหม็นจริงๆแหละ และถ้าจะกลับมาเริ่มใหม่ก็อีกนาน ผมเลยต่อกับจาก chapter ที่แล้วนี้ มาเล่น chapter ตัวนี้เลยล่ะ chapter สิบเอ็ดนะ ถูกใช่ป่ะ โอเค มาต่อเลย อยู่ที่ไหนวะ เฮ้ย อย่าหลอกกูงี้สิ กลัวนะเว้ย Explorer ไม่มา โอเค รอด ไม่มีอะไรให้อัพ Plasma Cutter แล้วก็อัพจำ อัพเต็มหมดแล้ว นี่คือที่ขนส่งยานหรือ marker นั่นเองนะฮะ ใช่เปล่า เท่าที่กูรู้มา น่าจะใช่นะ ว่าน่าจะใช่แหละ ตรงนี้ที่นี่แหละ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เจอไหมล่ะมึง เจอฟอสกันไหมล่ะมึง โอ้ อะไรวะ เดี๋ยว marker เปล่าวะ marker จริงด้วยเฮียนี่แหละ marker ไอ้เฮียเนี่ยทำให้ยานทั้งยานแม่งเป็นอย่างนี้
Cargo shipment seven eight two. Kinesis module required.
กำลังส่งไปที่ยาน
No cargo transport.
เอาเฮียกระสุนตก หมดกันความฝันกู หนวดนี่คมอบนี่หว่า ขาดขาดสิขาดสินั่นแหละ เอออย่างนั้น นั่นแหละ Marker ไอสิ่งที่ทำให้โลกทั้งโลกแม่งเป็นอย่างนี้น่ะ หลับไหมล่ะมึง โอเคต้องแวะก่อนนะครับว่ามีอะไรให้เราบ้าง มีก็เก็บไม่มีก็ทิ้งนะเอ้ยอะไรวะ กระสุน Pulse Rifle ใช้ Pulse Rifle เต็มร้อยเจ็ดสิบห้านัด จากร้อยห้าสิบนัดเต็มร้อยเจ็ดสิบห้า บอกเอ้ยสองหนวดเฮีย มาไหมตั้งสองหนวด แตกดิเว้ยเออนั่นแหละ แต่ยากแต่เย็นนะกูไม่เล่นนะ โอเคมาครับ Marker ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเร็ว มาอีกแล้วไอ้ตัวดำ ตายสไตล์นอนแดกอ่ะฮ่าโอ้รอตายไว้กูเฮ้ยมาอีกแล้ว หมดก๊อก เยี่ยมหมดก๊อก หมดก๊อกแล้ววิ่งสิครับ โอ้ยโดน เฮียนึกว่าจะไม่โดนโดนอยู่ได้ นานไงเป็นไงล่ะมึง เฮียโดน สุดท้ายกูก็โดน อุตส่าห์ว่าจะรอดแล้วนะ แต่กูยังโดนอยู่ดี โอเค ของก็ยังอยู่ เอาเหี้ย กดเลือดสองที เต็มครับเต็ม ไม่น่าเลยกูสัตว์ ลูกปืนเหลือ ร้อยเจ็ดสิบนัด โอเค ไอ้รายการนี้แหละ โอเค มาต่อมึง มามึงกับกู ข้อมึงอันเดียว ทำให้ยานทางยานนี่ชิบหาย อย่าแต่ยานทางยานเลย กูยังชิบหายด้วยเลย เพราะมึงอันเดียว ยานลำนี้ถึงได้ชิบหาย ไม่ใช่แค่มึงนะ
Delivering cargo shipment seven eight two to the hangar bay.
เพราะมึงลำดีอันเดียว
Has arrived. The marker is in the hangar bay.
รีบขนส่งของขึ้น ยังไม่ตายเลยมึง เหี้ยมาแล้ว วิ่งสิครับ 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 มันวิ่งมาแล้ว มาแล้ว เร็ว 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 ไอ้เหี้ย โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละ เย็ดเค ตามกูไม่ทันหรอกโว้ย เสือน้ำหน้ากับหัวจอกตามกูไม่ทันหรอก ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ต่อโว้ย วิ่ง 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 อยู่หาเหี้ย วิ่งสิครับคุณ
I restored power to the elevator.
ถูกทางปะวะ
Take it up to the hangar bay and get the marker on the shuttle.
เย่ถูกทาง
I'm heading up to the flight deck now. Oh god. I'm just gonna run for it. Wish me luck.
โอเค เดี๋ยวกูจะเข้าไปห้องที่เปิดพลังงานนะ โอเค กูต้องรีบวิ่งแล้วล่ะ อวยพรให้กูด้วยล่ะ น่างั้นแหละ ทางไหนต่อ เขาบอกให้ไปทางนี้ที่กูจะไปทางนี้ เพราะมันมีของให้กูเก็บ ไม่มีนะ อ้าว ไม่มี เฮีย ตรงนี้ล่ะ บางอันมันก็หลอกเราฆ่าให้เราตายนะ กูเบื่อกับดักหลอกนะ เก็บของที่ไรแม่งเจอหนอน หนอนก็แดกกูตาย ตายเกมเพลย์ห้าครั้ง มินิเกม กี่ครั้งนะ ตายมินิเกมสอง ทางนี้นี่เอง ไม่ออกไหม นี่คอมเฮียนไม่ออกมา
Hazardous anomaly detected.
โอเค
Quarantine activated.
มันมาแล้ว พวกขี้ทั้งหลาย มาตายให้นอนแดกหรือไง มาตายนอนแดกหรือไงครับพวกมึง ตายให้นอนแดกหรือไงพวกมึง ไปไป แม่งเกมกระตุก เอาแล้ว เอาแล้ว แม่ง ตำนานสถิติกูที่กูไม่โดนกัดสักที ไปไปอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู ไปครับไปไปอย่ามายุ่งกับกู สถานภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิม หุ้ยไอ้เหี้ย อีตัวเนี่ยตายอ้าวกูไม่ได้ save เออช่างแม่ง save ด้วยก็ดี เผื่อกูตาย ตายจะได้ไม่จะได้เกิดที่นี่ เกิดที่นี่นะตรงนี้เนี่ย ทางไหนวะ
I'm going to dock the shuttle.
ทางนี้ โอเคกำลังจะไปที่ท่าจอดนะ
Careful.
ระวังด้วยล่ะ ไม่มีของ
I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls aren't responding. You'll have to shut down gravity in the hangar bay, and then manually bring the marker directly beneath the shuttle.
โอเค เดี๋ยวก็เอาของลงก่อน หลังจากนั้น นายก็รีบเอา marker ขึ้นยาน ขึ้นยาน แล้วก็รีบลงไปที่ดาวเคราะห์นั่นไปด้วยกันเลย โอเคนะ เข้าใจแล้วหมอ เกือบตายไหมล่ะเมื่อกี้นี้ ตะกี้นี้เกือบตาย ดีนะที่รอดไปได้ รอดเว้ย รอดและจะไม่ยอมถูกตายเป็นอันขาด กูรอดและจะไม่ยอมตายโดยเด็ดขาด แต่ก็ตายมาแล้วโดยด้วยความไม่เต็มใจล่ะ
Entering zero gravity.
เข้าสู่ระบบ zero gravity ไร้แรงโน้มถ่วง ก็หวานหมูสิครับ ไร้แรงโน้มถ่วงนี้ก็หวานหมู ผมจำได้น่าจะเป็นทางนี้แหละ ทางที่จะเอา marker เข้านะ จริงด้วย ใช่จริงด้วยเฮ้ยเหี้ย เหี้ยแม่ง โอ้ยเชี่ยเชี่ย ยังไม่ตาย ตายเหอะ ไอ้ลูเกอร์ ตายได้ไหมมึง อ๋อโดนโดน ตายครับตาย เกือบโดนไหมล่ะกูอยู่ไหน อยู่ไหนแล้วตรงนี้เอง ตรงนี้ตรงพื้นแม่งศพเกิดการกูคิดว่าตายแล้ว นั่นแหละกูรอจังหวะนี้มานานแล้วไอ้เหี้ย โอเคมาต่อมึง มาต่อเลยมึงกับ marker ถูกไหมเอ่ย มาตรงนี้ เดี๋ยวเริ่มมาตรงนี้ โอเคได้เวลาเปลี่ยนทิศ ออกมาสิโว้ย กูว่ากูมาถูกทางแล้วนะ ขอละอย่ามีก๊อกสองอีกเลยกูกูเหนื่อย นั่นไง ก๊อกสองมาเลยไหนไหน ไม่มีนะ ว่าแล้วไง ว่าแล้วมันต้องมีก๊อกสอง ไอ้เฮียนั่นเด็กเฮียเด็กเฮีย ตายไหมล่ะมึง นัดสุดท้าย กูแลกกับทุกอย่าง เสียงไม่เป็นไร ไอ้เฮียไอ้เฮียเด็กเฮียเด็กเฮีย อุตส่าห์แลกกับทุกอย่างแม่งนัดสุดท้าย เสือกยังไม่ตายอีก ดูกระสุน พลาสมาคัตเตอร์นำ สนาขาดครับพลาสมาคัตเตอร์ การนั้นปืนแต่ละปืนแม่งขี้หมด บอกแล้วพลาสมาคัตเตอร์คือดีงาม โอเคเทียบ
It's in position.
นั่นไงกูบอกแล้วมันบอกว่าโอเค
Still having trouble with these damn loading controls.
เทียบท่าได้แล้ว
Isaac, restore gravity to the room. I should be able to load the marker then.
โอเค รีบเปลี่ยนระบบเร็วเข้าแล้วกูจึงสามารถเข้าไปนั้นได้
Zero gravity. Loading cargo shipment seven eight two.
โหลดคาโก้
It's on board. Please come and join me. Together we can stop this hive mind.
โอเคอยู่ในยานแล้ว
We can end this nightmare at last.
แรง เราสามารถหยุดไฮไมล์ได้เราสามารถหยุดหยุดฝันร้ายนี้เราสามารถหยุดฝันร้ายนี้ได้ในที่สุดโอเคเดี๋ยวมาเร็วเข้าทางนี้ไม่เวลาให้เสียแล้วเออไม่ไม่ไม่ด็อกเตอร์ไม่ใครวะใครยิงอะไรกันเดี๋ยวก่อนอเมเลียเธอจะไปไหนเนาะเดี๋ยวใครวะใครยิงใครทำวะเฮียไม่
Sorry, Isaac.
สวัสดีไอแซค
I couldn't let him go through with it.
กูไม่สามารถปล่อยมันไปแบบนั้น ได้
I suppose I should thank you for finding the marker.
กูคิด ว่ากูควรกู ควรขอบใจ
We even managed without help from the U S N Valor.
มันที่ตามหา marker กู
Thank you for helping me find it, by the way.
ขอบใจที่ช่วย กูหามาตลอด
My department's been looking for this place for a long time. See what Kyne didn't know was?
งานของกูคือตามหาที่นี่
It was the government's mess to begin with.
มานานแสนนานและตามหา marker สุดท้าย
This whole planet is one big experiment.
กูก็เจอกูก็ เจอดาวใหญ่เคราะห์ดวงหนึ่ง
The marker? This
ที่มีตัวอย่างกับ marker ครบ
<laughs> divine relic?
ที่สุด
Made by man.
คิดกูไปไม่ได้เหรอ
They reverse engineered it a couple of hundred years ago from the real marker, a true alien artifact recovered on Earth.
โอเค อะไรนะ เครื่องรางเอ เลี่ยนถูกพบเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน
They dug it up, studied it, and they made it their own.
และในสุดที่สุดกู ก็เริ่มเจอ
Then they brought it to Aegis seven
กูก็เริ่มเจอมัน
and activated it.
และตอน นี้กูจะนำไอ้ตัวนี้
And you've seen the result.
กลับสู่ดาวโลก
The stuff of nightmares. They sealed the system,
แล้วก็จะมีอะไรมาหยุดแล้วก็มี อะไรจะหยุดฝันร้ายนี้ที่กูจะนำไปสู่โลกได้
and no one would have been the wiser. But then the C E C blunders in and starts tearing the planet apart.
ยัน ซี อีซี
The experiment was still alive.
จะต้องเละ
Kyne was right about the hive mind.
แต่ไม่มีใคร จะรอดไปได้
The marker would contain it, but that doesn't matter now, does it?
ตัวอย่างยัง อยู่รอด แล้วกูจะจับนำตัวอย่าง marker นั้นมาทดลอง
I have the marker, and this entire system can go to hell.
แล้วก็ศึกษามันต่อไป
For what it's worth, you did a great job, Isaac.
และสิ่ง ที่คุ้มค่าที่สุด คือมึงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สุด
See you around.
โอเค
Or maybe not.
โอเคเจอกันหรือไม่มีวัน
Isaac, Nicole,
ไอแซคนี่นิ โคเอง
I need you to help me.
ฉันต้องการให้ นายช่วยฉันช่วยพวกเรา
Help us. Now! I'm...
ตอนนี้
I'm in the flight control room.
อยู่ที่ห้องการ บิน
Please, Isaac, hurry.
ได้โปรดไอแซค
Please!
เร็วเข้า
I love you.
ฉันรักคุณโอเคนิโคผมกำลังไปแล้วเดี๋ยวตอนจบผมค่อยเล่าให้ฟังนะว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นการเดียนเหี้ยอย่าระเบิดลูกการเดียน หมดยัง โอเคหมดแล้วก็ไป รายการกระสุนหมด ปืนที่กูอุตส่าห์
Isaac?
สะสมมาจะใช้ เอ๊ะอะไร
That really you?
ทำไมจอจอเป็นอย่างนี้ ซี อี ซีเป็นอย่างนี้
I thought we'd be together again.
God, I'm so sorry.
ดีใจจริงที่เห็นกันคนอีกครั้ง ไอแซค
I never wanted to hurt you.
ฉันไม่เคยคิดจะ ทำร้ายคุณเลย
We need to get it back now, Isaac.
โอ เค
You can pilot the shuttle remotely from here. Make us whole again. Make us whole again.
ทำให้กลายเป็นสีขาวอีกครั้ง ไอแซคทำให้กลายเป็นสีขาวอีกครั้ง โอเค ไอแซค ได้เวลาแล้ว เทพจะนำเธอกลับมาเหมือนเดิม เยนิโค คุณทำดีมาก นั่นไง มิโคเปิด คุณต้องการที่จะเปิดระบบของยาน และดึง เดี๋ยว คุณต้องการที่จะเปิดระบบแรงโน้มถ่วงของยานดึงยานกลับเข้ามา ไอแซค มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
You're making a big mistake. This is not over.
มึงทำปัญหาใหญ่ มึงทำปัญหาเล็กๆให้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ ไอแซค นี่จะไม่จบง่ายๆหรอก
Escape pod away, crew shuttle U S G zero nine. Repeat.
โอเค
Shuttle has ejected escape pod.
กระสุน วิญญาณหลบหนีของชิโมระถูกดึงกลับมาเหมือนเดิม
It doesn't matter.
มันไม่มี
She can't escape her fate.
ความหมาย หรอก เธอจะไม่สามารถหนี ชะตากรรมเธอได้
None of us can.
พวกเราทั้งหมดไม่สามารถหนีได้
Here it comes.
มาแล้ว
Reprogram the shuttle so we can fly down to the
ไอแซค
We're so close, Isaac.
Now go! Get on the shuttle.
โอเค เราจะปิด
I'll meet you there.
จะปิดนี่ไปแล้วกัน ตอนนี้ไปได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะเจอเธอข้างล่าง ภารกิจสำเร็จ โอเค ตอนนี้ได้เวลาไปแล้ว สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นของยาน เอาเฮียเปิดให้กูดีวะ นิโค เปิดตู้ให้หน่อยดิ แล้วกัน สแตนบาย เฮียอะไรวะ ประตูไม่เปิดให้กู เฮียอะไร อ๋อ เปิดแล้ว ทีแรกไม่เปิดให้กู ตอนนี้ค่อยเปิด ไอ้เฮีย ของ มีของให้เก็บ เก็บสิครับ รออะไรนะ โอเคไป เลือดเหลือเยอะอยู่ พอใช้ได้ ต้องขายอะไรทิ้งซะแล้วเพื่อซื้อกระสุน เลือดเยอะ กระสุนน้อย บัดไอทีกระสุนน้อยเลือดพัดเยอะ โอ้ย ตายซะมึงตายซะมึง มาไงนะมึง ตายไหมนะมึง ตายตายไอ้เหี้ย แม่ง มานเกินเลยนะมึงเนี่ย มากันเพลินเหี้ยกระสุนหมด เติมกระสุนลายกัน เรียบร้อย Stasis Pack สอง กระสุน Plasma Cutter และกระสุน Pulse Rifle ยังอยู่โว้ย เย้ขึ้นยานแล้ว ขึ้นยานกับนิโค เธอทำสิ่งที่ถูกแล้วไอแซค
You're doing the right thing, Isaac.
เธอทำถูกแล้วไอแซ ค
We're together now.
เราอยู่ด้วยกัน แล้วตอนนี้
The way it always should have been. I knew you'd come back for me.
ทางมันคงจะเป็นแบบนี้
Nothing can stop us
ฉันรู้ว่าเธอจะกลับมาหาฉัน ไม่มีอะไรจีบพวกเราได้แล้วตอนนี้ สถานการณ์แบบที่สอง จบ chapter สิบเอ็ด แล้วใน chapter ที่มีชื่อว่าสถานการณ์แบบที่สอง ต้องการ save หรือไม่ save สิครับ เมื่อกี้ก็ลืม save ไปแล้ว part เมื่อกี้กูยอม โอเค save ต่อไป chapter ที่สิบสอง Dead Space คือ chapter สุดท้ายแล้วนะครับ chapter สุดท้ายของเกม โอเค สำหรับคลิปนี้และตอนนี้ ผมต้องลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ